มามีเงินมาเพราะว่าการที่แม่น้องพูดแบบนั้นถ้าแม่น้องไม่พูดมึงก็ไม่มีวันนี้หรอก มึงพูดได้ยังไงวะ ไอ้แก่พูดได้ยังไงวะ ฮะ แม่เนี่ย ก็ไม่ได้ไม่หลานไม่ตายเนี่ย ก็คงไม่มีวันนี้หรอก ใครก็อยากมีแบบนี้ ใครก็อยากได้ตำแหน่งนี้ลุงพูดชัดเจน ใครอยากได้ตำแหน่งนี้ กูเป็นลุงกูบอกว่ากูอยากไปกรีดยางกูอยากขายไก่ย่างกูอยากอยู่แบบไม่มีฝาบ้าน เหมือนยาม ใช่ ใครก็อยากได้ลุงพูดเลยใครอยากได้ตำแหน่งนี้ มีอะไรกันไหมล่ะ พูดมาได้ยังไง แต่ก็โลกลาจริงๆ ใครก็อยากได้ครับ รู้ไหมว่าลุงกับป้าอมทุกข์อ่ะรู้ไหมลูกตัวเองอมทุกข์อยู่อ่ะ เคยรู้บ้างไหม ไม่รู้ รู้อย่างเดียวไอ้หนูผีทำไงได้เงินทำไงให้เงินหาเงินได้ รู้อย่างเดียวครับรู้อย่างเดียวกูจะหาเงินได้จากตรงไหน ใครไม่อยากได้ครับ เคยเห็นอกเห็นใจลูกตัวเองไหมลูกตัวเองโดนคดีหนักขนาดเนี้ยถูกพี่น้องใส่ร้ายอ่ะ รู้ต้องรู้ อย่าให้ลุงเขาหมดความอดทนนะกูจะเตือนพวกมึงไว้ FC คือผมเนี่ย ดูเรื่องนี้มา2 ปีกว่า ผมไม่เคยเห็นญาติพี่น้องฝั่งลุงเนี่ยออกมาทำสารเลวเหมือนญาติพี่น้องฝั่งนี้เลย ไม่เคยเห็นใครออกมาว่าลุงไม่เคยเห็นใครออกมาตำหนิลุงมีแต่ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลช่วยเหลือ ไม่เคยเหมือนเลยครับ ทำไมพี่น้องฝั่งเมียแม่งถึงเร็วป่านนี้ มันไม่เคยมองเห็น ป้าเป็นพี่ มันไม่เคยมองเห็นลุงเป็นพี่เขย ผมบอกให้นะไม่ต้องไปกลัวแม่งหรอกเกิดอะไรก็เกิด กลัวทำไมครับ ปล่อยให้พวกมันย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว ปล่อยให้ไอ้พวกครอบครัวเหี้ยๆพวกนี้ย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้วไปกลัวมันทำไมครับ
สวัสดีครับบ่าวเป็ด สวัสดีครับพี่ออฟโต้
มันย่ำยีมานานครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะครับผม
คนเป็นพ่อก็ไม่เคยเห็นลูกเป็นลูก มีไหมครับ มีใครเป็นแบบนี้ครับ ลูกตกระกำลำบากเนี่ย ลูกมีความทุกข์อ่ะ ไม่ต้องไปซ้ำเติมถามไถ่หน่อย เป็นยังไงบ้างลูกไหวไหม ไม่มีครับเข้ามากอบโกยกอบโกยกอบโกยเอาแต่ได้ ออกไปด่าให้คนสังคมชาวโลกมารุมด่าลูกตัวเองอ่ะ กูถามหน่อยแม่งเป็นพ่อคนอยู่หรือเปล่า มึงยังเป็นพ่อคนอยู่ไหม มีไหมครับแบบเนี้ยเกิดมาไม่เคยเห็นขนาดผมทะเลาะกับพ่อกับแม่เขาก็ยังไม่ทำร้ายผมขนาดนี้เลยนี่แม่งออกไปนั่งพูดให้สังคมให้ชาวโลกมารุมด่าลูกตัวเองมีไหมครับ
สวัสดีครับแม่นิยา
เคยเจอไหมครับแบบนี้ในโลกนี้เคยเจอไหมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับผม
มีอยู่ครอบครัวเดียวครับ ในโลกนี้แม่งมีครอบครัวเดียวครับที่เป็นแบบนี้ โอ้ยมันเป็นฟ้องเลย ฟ้องได้เป็นฟ้องเลยไอ้พวกสันดานไอ้พวกขี้แพ้ ไม่กลัวครับ ผมน่ะไม่กลัวหรอก ออกมาพูดแล้วไม่มีกลัวครับ
สวัสดีครับพี่กัญจนาขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะครับ
รับรองไม่มีคำอะไรที่เข้าข้อเลยผมบอกให้ ผมเอ่ยชื่อใครครับไม่เคยเอ่ยชื่อใคร มันฟ้องเลยฟ้องครับ
สวัสดีครับพี่สุกัญญา
ไหนขู่จะฟ้องลง
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ไอ้ขี้หมา ไอ้กระจอก เก่งนะเก่งนะลุงพูดออกมาคำเดียวโอ้ฟ้อง ลุงพูดมาแค่นี้ฟ้อง ลุงเนี่ยนะเขาพูดเฉยๆเขาไม่ได้ด่ากูด่ากูก็ไม่ได้เอ่ยถึงใครกูไม่ได้แปลความหมายว่าใคร นะ แต่กลัวคนออกมาทัวร์ลงโอ้โหคุยอะไรใครพูดจะฟ้องเอาเลย ไอ้สันดาน